สวัสดีครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวคนละครึ่ง เรื่อง App เป๋าตังบัญชี G Wallet อย่าสลับกันใช้ใน หนึ่ง เครื่อง ก่อนรับชมผมขอแนะนำช่อง earnaunhunsa นะครับว่าเป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับงาน ดี ไอ วาย รีวิวสินค้า และข่าวสารที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดติดตามช่อง earnaunhunsa ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมตั้งใจทำและคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง และได้ใช้สิทธิ์ไปแล้ว ก็คงรู้จัก App เป๋าตังและบัญชี G Wallet ผมก็มีข้อมูลจะออกมาเตือนเพื่อนๆ ที่มีความจำเป็น หรือคิดจะใช้ สอง สิทธิ์หรือหลายสิทธิ์ในเครื่องเดียวกัน การใช้ App เป๋าตังคือทุกครั้งที่ลบแอปออกแล้วโหลดใหม่ หรือใช้เครื่องอื่นเข้า App เป๋าตัง จะต้องตั้งค่าพินใหม่ยืนยันตัวตน และสแกนใบหน้าใหม่ทุกครั้งนะครับ สรุปคือ หนึ่ง เครื่องต่อหนึ่งเป๋าตังก็มาอัปเดตการใช้ App เป๋าตังเผื่อใครที่จะใช้ สอง สิทธิ์หรือหลายสิทธิ์ในเครื่องเดียวกัน ก็ต้องคิดให้ดีนะครับ เพราะว่ามันจะต้องสแกนหน้าใหม่ทุกครั้ง ข้อมูลข่าวสวัสดิการทันข่าว สี่จุดศูนย์ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้าชอบฝากกดติดตามช่อง earnaunhunsa ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ